ต้มมาม่าจ้ะเพื่อนๆ ผักยายกอง ต้นหอมผักชีหรือว่าผักหอมป้อมบ้านเฮานั่นล่ะ ผักสลัด ของแม่ตู่อายยายกองเพิ่นปลูกงามงาม ของยายกองบ่ได้ทันได้ปลูกหรอกกำลังเพาะกา เพาะกาต้นอ่อนอยู่หรือว่ากาเบี้ยผักเพิ่นอยู่ ยายกองจะจิ้มกับกะปิ บางคนมันก็จะกินธรรมดาเนาะบ่จิ้มบ่เจิมหยังดอกแต่ว่ายายกอง มักกินแบบนี้ มาเด้อจ้ะหิว หลานนอน สะออนหลายหน่วยบักถั่ว พุ่นน่ะ กินแบบเร่งด่วน บ่มีผู้ใดอยู่นำหลานน้อย แม่เขาไปธุระอยู่ พอดีเพิ่นหลับ เทิงน้อยเทิงใหญ่ ยายกองก็เลยได้โอกาส กินข้าวก่อน ได้กินตอน หลานนอนนี่ล่ะ สิได้กินแซ่บๆเนาะ ผู้ใด มีหลานอยู่ก็จะเข้าใจ ผู้ลางคนก็เลี้ยงง่ายเด็กน้อยบางคน เด็กน้อยบางคนก็คือว่านั่นล่ะ ก็จะยากงอแงแน่เนาะจ้ะ โดนๆกินเทื่อกับแซ่บอยู่เด้อ อากาศก็จักว่าเป็นจั่งใดบุ เป็น ครึ้มๆคือฝนสิตกบ่จักหน่อยก็เป็นแอมแต้ม ตกกลางคืนมาอากาศเย็นได้บัดนี้ แต่ว่าก็ คาดว่าน่าจะเริ่ม น่าจะเบิดหนาวแล้วล่ะ น่าจะใกล้จะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วล่ะจ้ะ ว่าแม่นเสียงหลานตื่น เสียงผู้น้อยอ้อแออ้อแอเราอยู่ข้างใน แล้วก่อนเดี๋ยวขอไปกวยร้านจังบึกก่อน ก็จะมากินไหมขอบคุณนะจ๊ะเด้อ ที่เขามารับชมคลิปที่เขามาให้กำลังใจกันจนจบจ้ะ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ